ไม่รอแล้ว ปูพื้นมันเหลือ ใส่มันไปหน้าต่างเลย <laughs> เพื่อความสวยงามของหน้าต่างเก่าของเรา
อืม
เรารีโนเวทนะ ก็อยากให้มันดูสวยงามเล็กน้อย มันมีบานแตกบานแยก บานร้าวก็เราจะทำให้มันดู สวยงาม ตรงไหนไม่ได้ปูคลิกล็อกก็ทาสีเอา สงสัยบ่ได้เฮ็ดเทียงงาดอก ไม่ปูเตียขนไปต้องไปเฮ็ดบ้านนอกดาวหน่อยให้คนเซา
ให้แมวเกย
ให้แม่เตยถือใจมันซะ มันจังบ่จม เอา <laughs> มันสิใหญ่ขึ้นไปอยู่ก็แล้วแต่มัน <laughs> บ้านนอกดาวกุดเมซี่นะ
กุดเมซี่
ขึ้นไปอยู่หันเอาติยกนั่นไว้เขาเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ หลอกล่อให้คนบนไปอยู่ แน่สวย นั่น ติดแท็บใส่เลย
จะมีเงินของมันอยู่
มีเหลี่ยมของมันอยู่ ดีตัวนั้นสั้นอยู่หันก็สิใส่พอดี เกือบพอดี เกือบล้ม
อ้าวพระเจ้าให้มาชัดๆหรือยังไงที่สุด
บ่หรือเสียตัวนี้บ่จังหน่อย หรือพอดีแล้ว
สวยใช่ปะ
เด้โส นี่โส นี่ตัวนี้นะน้อยคักตัวนี้
มาเกินไป
น้อยเกินไปอันนี้
อันนี้สูสีเลยนี่ อันนี้ อันนี้ว่าพระเจ้าจัดมา
สงสัยพระเจ้าจัดให้ผมแล้วบ่ เสียงผู้ใดไอเอิมคือเสียงแม่ไออิด
นะมีมาอยู่
อยู่กับปู่นะกล้องนะ เดี๋ยวไปหาดู คิดว่าเหลืออยู่ แผ่นชันอยู่ข้างบนไปหาดูสิ ตั้งพัดลมให้
โอ้
เงินหลังนี้ขึ้นมาต้องถอดเกิบด้วยเนี่ย ขึ้นมาตัวที่เอ๊ะปูสีลงสเล็กอะ
อืม เอา
ดูช่างบรรจุใกล้จะเต็มแล้ว สลับคลิกล็อกใส่
เต็มแล้ว
ตกตารางเลย <laughs> ตกที่ราง
อันนี้ได้ปะวะ เออ
มันจะมีดันเขาได้ทีงับเข้ามาประตู <laughs> หน้าต่างงับเข้ามา <laughs> ก่อนที่มันจะตกลงพื้น <laughs> นั่นแหละ
เปลี่ยนทางไหม
เปลี่ยนทาง เฮาใส่เต็มหลุมนี่มันสิทนกว่าเฮาใส่บ่เต็มหลุมเด้มันแน่นเด้
ไม่อุ่นแล้ว
แผ่นเล็กแผ่นน้อยเกือบพอดี
สู้แบบตัวนี้คือต่อ
อืม อืม ไก่ใครวะ ไก่เฮาหรือไก่เขา
ไก่เฮาแหละ
นึกว่าไก่ตาตื้อ
ไผไก่ตะตือมีอยู่ซะบ่
บ่มี
มันมีไก่ป่าอยู่มา
มาแต่เฮือนพุ่นแล้วข้างเฮือนสร้างไก่พุ่นแล้วเฮือนไอโอะ
บ่มีแล้วอยู่หันบ่อยู่แล้ว
จักมันไปใส่แล้วไก่แล้ว
แตกสานาโมเอากูม่วงออกบ่มีหม่องนอน
เข้าป่าไผ่พุ่นแล้วทางหลังพุ่น
มันเป็นไก่วัดป่าบ่อยู่นะ
บ่ไก่เพิ่นหั่นแหล้วเพิ่นเอามาเลี้ยง เฮือนหลังนั้นแหละเฮือนที่มีกกม่วงๆเลย
บาดนี้มันเข้ามาเตะซุมนี้ ก็เลย จับไว้มือหนึง
บ่
บาดนี้เลย มันระยานซุมนี้เลย ก็เลยปล่อยละ ไก่ป่าตัวผู้สวยๆนะ
แพ้แท้ได้คือบ่เอามาเลี้ยงเป็นไก่
เป็นตัวผู้ไง
อ๋อ
ตัวผู้
เอามาไว้ผสมพันธุ์ตัวเมียเรา <laughs> ให้มันได้
ปล่อยมันไปแล้ว
ถ้ามันมาเอาไว้เลย
มันไม่มาแล้วมันกลัวตรงนี้บาดนี้
มัน
ตอนแรกมันจะมาสู้กันเด้ตอนแรก
เออก็สิจับได้นี่
ก็สิมามันมากวนซุมนี้เด้ ไอ้ มันมากวนซุมนี้เด้
แน่นปันยังบัดนี้แน่นปันเตอ
เดี๋ยวซิลิโคนยา
ยาขอบมันบ่เออ
น่ะ บ่ยาก็ได้หรอกวะ
เฮ็ดจังไดมันจังสิอยู่แน่น ก็ต้องเสียแล้วเว้ย
ยาว
ยามปิดเปิดเข้าออกยามมันตกลง
ซิลิโคนทาทางในแล้วก็แปะเข้าไปบ่
โอ้จังซั่นก็ได้
ทานี่เลยแปะเข้าไป เดี๋ยวดูก่อนว่าออกมาไหม
ถ้ามันไม่ออกก็ยาข้างเลย ฉีดยิงข้างบนเลย เออ ยิงรอยบนเลยตัวเตี้ย มันเข้าเลยเด้ ตัวนี้ก็ยิงขอบล่างหรือขอบบนก็ได้ ส่วนมากยิงจิกขอบบนแล้วอยู่ดี
นะ เดี๋ยว เป็นไง
สวยเลย
ดูลามาเอาเลย
รู้แล้วมาเฮาเลยห่าน ขึ้นน้ำหนึ่งเลย
แม่นบ่ล่ะ
เออ แค่ใส่แค่นี้ก็ดูดีตั้งเยอะ แทนที่จะเอาทิ้งไป ซื้อตั้งหลายร้อย ชุดนี้ไม่ใช่ 2,000 คุณบ่นี่ รับรองเลยโครงนี้นะ ทั้งหน้าต่างทั้งอะไรที่ไปซื้อตามมลกนะ
เดี๋ยว 2,000 ได้อยู่บ่อีแม่